สวัสดีครับ ไปทั่วทีปทั่วแดนตอนที่ สิบสาม นี้ เราเดินทางต่อจากวานวิสเบย์ไปยังอุทยานแห่งชาตินามิบน็อคลัฟ และจะไปพักแรมที่ซอสซุสเฟลอด ระหว่างทางเราแวะชมหุบเขาพระจันทร์ ที่สภาพพื้นผิวคล้ายกับดวงจันทร์ และเดินทางผ่านเส้นศูนย์สูตร Tropic of Capricorn หรือ Tropic ใต้ ซึ่งเป็นเส้นที่ลากผ่านกึ่งกลางของทวีปแอฟริกา และชมภูมิประเทศของอุทยานแห่งชาตินามิบน็อคลัฟ นอกจากนั้นเรายังได้พบเห็นสัตว์ป่าหลายชนิดไปเที่ยวด้วยกันนะครับ เราเดินทางมาตามถนน สี่สิบสี่ หรือคุยเซปพาส ซึ่งจะต้องข้ามแม่น้ำคุยเซปริเวอร์ ซึ่งจะมีน้ำในบางช่วงเวลาเท่านั้นครับ ในขณะที่เราไปน้ำแห้งหมดแล้วครับ
เดิมเนี่ยเป็นแม่น้ำที่ชื่อว่าคุยเซปริเวอร์นะคะ เราอยู่ตรงด้านล่างของเอ่อแคนยอนหรือว่าหุบเขาตกผาที่ชื่อว่าคุยเซปแคนยอนนั่นเองนะคะ ซึ่งซึ่งต้นกำเนิดของแม่น้ำคุยเซปนะคะ มันอยู่ทางตอนใต้ของเมืองหลวงวินทุกนั่นเองนะคะ ไหลมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ไหลลงสู่เอ่อวาวิสเบย์นะคะ ไม่มีใครถ่ายรูปเลยเหรอ พี่ๆคะเดี๋ยวเราจะต้องบังคับปิดแอร์นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวรถจะจะขึ้นที่สูงนะคะ จะขึ้นที่สูงนะคะคุยเซปพาสนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นถนนสายที่ตัดผ่านภูเขานะคะ ถนนเส้นนี้อยู่ที่ระดับความสูง เก้าร้อยห้า เมตรเหนือระดับน้ำทะเลนะคะ ซึ่งภูมิภาคแถบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเอโรงโก region นะคะ ที่แบบว่าตัดผ่านไปยังตอนกลางของพื้นผิวที่เป็นภูเขาผิวดวงจันทร์เนี่ยเขาบอกว่าให้เดินขึ้นเนินขึ้นไปทางด้านซ้ายข้างบนของเรานะคะ
Moon Landscape อยู่ในภูมิภาคอีลอนโก ที่สวาคอปมูล เมืองทะเลทรายชายฝั่งของประเทศนามิเบีย ทางทิศตะวันออกของทวีปแอฟริกา ดินแดนแห่งนี้มีสภาพที่แห้งแล้ง ไร้ซึ่งชีวิตชีวา แทบไม่มีสิ่งมีชีวิต หรือพืชพันธุ์ใดๆในแถบนี้ ขณะเดียวกันก็มีลักษณะคล้ายกับพื้นผิวดาวเคราะห์อื่นที่ไม่ใช่โลก จึงใช้เป็นโลเคชั่น ถ่ายภาพยนตร์ชื่อดังหลายๆเรื่อง เช่น Star Wars Mad Max กำลังขึ้นไป จุด ชมวิวครับ หุบเขาวงพระจันทร์ ที่นามิเบียครับ ที่เขาว่า สภาพ คล้ายกับ ดวงจันทร์ครับ พื้นที่
แต่ล้างก่อนนะ
อาจจะโดนฉี่เมื่อกี้ไว้
เออโดนฉี่ใครบอกนั่นแหละพี่กุ้งกลัวเชื้อโรคพี่กุ้งไม่ได้กลัวอะไรเลย ไม่ได้กลัวเรื่องไปหรอกเชื่อหนูดิ
เดินทางกันต่อครับ จุดถัดไปที่เราจะไปชมคือ จุดที่เส้น Tropic of Capricorn หรือ Tropic ใต้ ที่ลากผ่านกึ่งกลางของทวีปแอฟริกา ซึ่งส่วนหนึ่งอยู่ในประเทศนามิเบีย ซึ่งทำให้ทวีปแอฟริกา พื้นที่ส่วนหนึ่งอยู่ในซีกโลกเหนือ และอีกส่วนหนึ่งอยู่ในซีกโลกใต้ เส้น Tropic of Capricorn เป็นเส้นละติจูดหนึ่งในห้าเส้น ซึ่งเป็นเส้นสมมุติที่มนุษย์สร้างขึ้นเพื่อใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆครับ ถึงแล้วนะครับ Tropic of Capricorn เป็นวงกลมละติจูดใต้สุดที่ดวงอาทิตย์สามารถปรากฏอยู่เหนือหัวพอดี เป็นหนึ่งในห้าวงกลมละติจูดหลักบนแผนที่ของโลก ละติจูดของเส้น Tropic of Capricorn คือ ยี่สิบสาม องศา ยี่สิบหก ลิปดา สิบจุดสี่ ฟิลิปดา ใต้เส้นศูนย์สูตร แต่เส้นนี้ค่อยๆเลื่อนไปทางเหนือด้วยอัตรา ศูนย์จุดสี่เจ็ด ฟิลิปดา หรือ สิบห้า เมตรต่อปีในปัจจุบัน ส่วนละติจูดเหนือสุดที่ดวงอาทิตย์สามารถปรากฏอยู่เหนือหัวพอดีคือ Tropic of Cancer ที่เราเห็นอยู่ไกลๆนั่นคือ เจมบอก หรือ ออริกกาเซลนะครับ เป็นสัตว์ประจำชาตินามิเบีย เป็นเอนติโลปขนาดใหญ่ จำพวกออริกชนิดหนึ่ง มีรูปร่างกำยำล่ำสัน ดูมีพละกำลัง เจมบอกในภาษาอังกฤษมาจากภาษาแอฟริกันคำว่าเจมบ็อกซ์ซึ่งมาจากภาษาดัตช์คำว่าแอนติโลปก็หมายถึงเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมจำพวกหนึ่งนะครับ เจมบอกมีลักษณะคล้ายกับกวางหรือละมั่ง แต่ความจริงมีความใกล้เคียงกับควายแพะแกะ ซึ่งอยู่ในวงเดียวกันครับ เจมบ็อกพบได้ทั่วไปในตอนใต้ของแอฟริกา เช่น แอฟริกาใต้ นามิเบีย botswana มักอาศัยอยู่ในภูมิประเทศที่เป็นทุ่งหญ้าแห้งแล้ง พื้นที่กึ่งทะเลทราย เช่น ทะเลทรายนามิบ ทะเลทรายคาลาฮารี พบจำนวนมากในอุทยานแห่งชาติอีโตซา อุทยานแห่งชาตินามิบน็อคลัฟท์ในนามิเบีย เป็นสัตว์ที่มีปริมาณมากถึง สามแสนเจ็ดหมื่นสามพัน ตัว โดยในธรรมชาติจะตกเป็นอาหารของสัตว์นักล่า เช่น สิงโต ไฮยีน่า และหมาป่าแอฟริกา เจมบ็อกยังปรากฏอยู่ในตราแผ่นดินของประเทศนามิเบียอีกด้วย springbok เป็นสัตว์กีบคู่ชนิดหนึ่ง จำพวกแอนทิโลปหรือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ที่ยังดำรงเผ่าพันธุ์มาจนถึงปัจจุบัน เพราะชนิดอื่นๆ ได้สูญพันธุ์ไปหมดแล้ว springbok มาจากภาษาแอฟริกัน และภาษาดัตช์คำว่าสปริง หมายถึงกระโดด และบ็อกหมายถึงแอนติโลปตัวผู้หรือแพะ springbok รวมตัวกันเป็นฝูงในทุ่งหญ้า และกินหญ้าเป็นอาหาร ชื่อ springbok มาจากพฤติกรรมที่สามารถกระโดดลอยตัวได้สูงและไกลมาก ยามตกใจหรือหลบหนีศัตรู โดยกระโดดได้สูงกว่า สี่ เมตร และไกลถึง สิบห้า เมตร สามารถวิ่งได้เร็วถึง เก้าสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง springbok มีหลากหลายสีตามลักษณะของพันธุกรรม และเป็นสัตว์ประจำชาติของแอฟริกาใต้ เรามาถึงซอสซูดเฟลอด ตอนพระอาทิตย์กำลังจะตกดินพอดีครับ ยังพอได้ทันชมบรรยากาศยามเย็น เราจะพักที่นี่หนึ่งคืนครับ ซอสซูดไฟ หรือซอสซุสเฟ เป็นพื้นที่แอ่งกระทะ ดินเหนียว ที่มีส่วนผสมของเกลือ และ ล้อมรอบด้วยเนินทราย สีแดงส้ม เป็นส่วนหนึ่งของทะเลทรายนามิบทางตอนใต้ มีเนื้อที่ประมาณ สามหมื่นสองพัน ตารางกิโลเมตร ซึ่งทอดยาวระหว่าง แม่น้ำ คอยชับ และ กุยเซบ บริเวณนี้ มีลักษณะเป็นเนินทรายสูง ในเฉดสีแดงส้มที่แตกต่างกัน ซึ่งบ่งบอกถึงความเข้มข้นของธาตุเหล็กสูง ที่ผ่านกระบวนการออกซิเดชัน เป็นเวลาหลายล้านปี ยิ่งเนินทรายมีอายุมากเท่าไหร่ สีแดงก็ยิ่งเข้มขึ้นเท่านั้น เป็นเนินทรายที่เก่าแก่ที่สุด และสูงที่สุดในโลก บางเนินสูงกว่า สองร้อย เมตร เนินที่สูงที่สุดมีชื่อว่า Big Daddy ซึ่งสูงประมาณ สามร้อยยี่สิบห้า เมตร ส่วนเนินทรายที่สูงที่สุดในทะเลทรายนามิบ คือเนินที่เจ็ด ซึ่งสูงประมาณ สามร้อยแปดสิบแปด เมตร เมื่อเช้าครับพระอาทิตย์กำลังขึ้น ที่บริเวณที่พัก กำลังจะออกไปเที่ยวทะเลทรายครับ วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองห้าหกหก ครับ อุทยานแห่งชาตินามิบน็อคลัฟ เป็นอุทยานทางตะวันตกของประเทศนามิเบีย ตั้งอยู่ระหว่างชายฝั่งของมหาสมุทรแอตแลนติก ครอบคลุมพื้นที่บางส่วนของ ทะเลทรายนามิบ เทือกเขาน็อกลับ และทะเลสาบ ที่อ่าวแซนด์วิช พื้นที่ที่รู้จักกันดีที่สุดของอุทยานแห่งนี้ และเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวหลัก ในนามิเบีย คือ ซอสซุสเฟ ซึ่งเป็นแอ่งดิน ที่ล้อมรอบด้วยเนินทราย และแคนยอนเซสเลียม ซึ่งเป็นหุบเขาเล็กๆในเส้นทางผ่านของแม่น้ำชาซับ มีพื้นที่โดยรวม สี่หมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด ตารางกิโลเมตร อุทยานนามิบน็อคลัฟท์ได้ชื่อว่าเป็นเกมพาร์คที่ใหญ่ที่สุดในแอฟริกา และใหญ่เป็นอันดับสี่ของโลก นามิเบียเป็นประเทศผู้ผลิตเพชรรายใหญ่ของโลก มีเหมืองทั้งที่อยู่ในแผ่นดินและในทะเล เพชรของนามิเบียเป็นเพชรสำหรับทำเครื่องประดับที่มีคุณภาพสูงมาก นอกจากนี้ยังมีแร่ยูเรเนียมที่จำเป็นสำหรับใช้ในเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์เพื่อการผลิตกระแสไฟฟ้า โดยมีปริมาณสำรองมากติดอันดับของโลกอีกด้วย การทำเหมืองแร่เป็นเสาหลักเศรษฐกิจของประเทศนามิเบีย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของแร่ธาตุเป็นการผลิตเพื่อการส่งออก และมีมูลค่าเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับท่านสามารถติดตามชมได้ทั้ง Facebook YouTube กลุ่มปั่นไปทั่วทีป ชัยวัฒน์บุญยิ่งครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม พบกันใหม่ตอนหน้า สำหรับตอนนี้ สวัสดีครับ